ชื่อเรื่องอะไรนะ
ทำได้ จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม กูยังเล่าไม่จบเนี่ยแต่แล้วก็หนีไปหนีปุ๊บจิ้งจกก็เฮ้ยทำยังไงกันแน่เพราะกูหนีไม่พ้นมันแน่ๆมันก็จะถึงกูแล้วปุ๊บวิ่งเข้าไปในหม้อ
อ่า ช้างวิ่งบน หม้ออะไร
ข้าวปุ๊บช้างเฮ้ยช้างก็ตกมันเห็นเอ้ามึงเข้าไปในหม้อกูก็ต้องฆ่ามึงให้ได้มาเกาะขากูทำไมวิ่งเข้าไปในหม้อด้วยเหมือนกัน พอเอ้าไอ้จิ้งจกเห็นช้างวิ่งตามเข้าไปหม้อตกใจออกมาจากหม้อเข้าไปในกาน้ำ
ผมถามว่าพ่อมึงเป็นเหมือนมึงไหมพี่ พ่อมึงเป็นเหมือนกันป่ะไม่เป็นอ่ะ
พ่อกูเป็นหมอดู
เหรอ
นี่
นี่มึงยังจะเล่าต่ออีกเหรอพี่
พอช้างออกมันก็ดันดันดันจนสุดท้าย
เดี๋ยวกูถามมึงมึงยังจะเล่าต่อเหรอพี่
เดี๋ยวที่ไคลแม็กซ์ตรงนี้แล้วมึงฟังดิเรื่องมันจะสนุกตรงนี้
อ่ะ
พอดัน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 ปุ๊บช้างก็ได้หัวออกไป
ออกจากกลวยน้ำน่ะ
ดดันพอมากวยน้ำแค่นี้
อืม
แล้วโอ้โหช้างเข้าได้ไงอ่ะ
อ่า อ่า
ดัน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 หัวออกมาพับแล้วหูพรวดออกมาทั้งตัวพับพับพับออกมาได้หมดเลยทั้งตัวแต่สุดท้าย
อ่า อ่า โอเคโอเคเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่จบอีกนิดนึงพอสุดท้ายปุ๊บตัวออกมาหมดปั๊บ
อืม
แม่งหางไปติดเว้ย
หางติด
หางติดกลวยอะกาน่ะตายเลยห้อยตายอยู่นั่นน่ะช้างอะตายเลย
หางติดกลวยกลวยกาน้ำอ่ะแต่ตัวออกมาได้
ใช่ ออกมาแล้ว
แต่หางออกไม่ได้
มันติดเพราะมันมีปุ่มไงตรงหางช้างมีปุ่มแม่งเรื่องเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม พี่ เอางี้ ผมว่าพี่ไม่ต้องทำหนังหรอกอย่ามาเล่นหนังให้ผมดีกว่า นะ
กูอยากทำเองอ่ะเพราะ
นะ
ได้เหรอ
ไม่พี่อย่าทำเลยเชื่อเถอะ
จิ้งจกจ๋า
ช้างบ้านพ่อมึงเหรอออกมาทั้งตัวแล้วหางติดแล้วตายมึง
มันมีปุ่มไงช้างมันมีหางตรงปุ่มหน่อยตรงที่มีขน้หน่อย
โอ พี่เทพเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพี่